บางคนรวย มีทุกอย่างแต่หัวใจพัง บางคนไม่มีอะไรเลย แต่ใจแข็งแรง อยู่ถึง 90 แบบมีความสุข แล้วหัวใจคุณล่ะ อยู่ฝั่งไหน หัวใจของคนเราไม่ได้พังเพราะโรคเสมอไป แต่มันพังเพราะพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน โดยไม่รู้ตัว บางคนคิดว่า กินยาเยอะๆ ไปหาหมอบ่อยๆ ใจก็จะดี แต่ความจริงคือ ต่อให้ร่างกายดีแค่ไหน ถ้าใจพัง ชีวิตก็ไม่มีแรงเดินต่ออยู่ดี วันนี้ช่องเกษียณสุขใจ จะพาคุณมาเช็คว่า 5 พฤติกรรมที่ทำให้หัวใจพัง มีอะไรบ้าง และถ้าอยากอยู่ถึง 90 อย่างมีความสุข ต้องเปลี่ยนตรงไหน ฟังให้จบ เพราะข้อนี้บางคนพังทั้งชีวิตเพราะไม่รู้ ข้อที่ 1 เก็บทุกเรื่องมาใส่ใจ เท่ากับใจพัง หลายคนพออายุมากขึ้น กลับกลายเป็นคนที่คิดมากขึ้น แทนที่จะคิดน้อยลง มีเรื่องอะไรเข้าหูหน่อยก็เอามาคิด คำพูดของลูกหลานบางคำที่เขาอาจจะพูดเล่น พูดลอยๆ หรือพูดแบบไม่ได้ตั้งใจ เรากลับเอามาเก็บไว้ในใจทั้งคืน นอนไม่หลับ เสียใจ เจ็บลึก และก็คิดวนซ้ำไปซ้ำมา บางคนรู้สึกเหมือนลูกไม่รัก เพราะเขาไม่โทรมาหา ทั้งที่จริงๆ เขาอาจจะแค่ยุ่ง แต่เรากลับตีความไปเอง คิดไปไกลจนใจอ่อนแรงเองแบบไม่รู้ตัว ยิ่งถ้าสนิทกับใคร แล้วเขาเงียบไป ไม่มาทัก ไม่มาเยี่ยม เราก็คิดอีกว่าเขาคงไม่รักเราแล้ว ทั้งที่บางทีเขาแค่มีชีวิตของเขา แต่เราเอาทุกเรื่องมาเป็นเรื่องของตัวเองหมด แบบนี้ ใจมันจะไม่พังได้ยังไง ใจที่คิดมากทุกวันคือใจที่เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ใจเราเหมือนแก้วน้ำ ยิ่งใส่ของขม ของเค็ม ของเน่า เข้าไปเยอะๆก็ยิ่งเสียรส คนที่คิดมาก โกรธง่าย ขุ่นเคืองไว จะรู้สึกเหมือนใจไม่เคยว่างเลย ใจจะค่อยๆเหนื่อย เบื่อโลก เบื่อตัวเอง จนสุดท้ายก็ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากพูดกับใคร หลายคนไม่ได้เจ็บป่วยทางกาย แต่หัวใจมันอ่อนแอ เพราะเก็บทุกอย่างไว้หมด ไม่เคยปล่อย ไม่เคยยอมลืม ไม่เคยให้อภัยใครเลย ยิ่งแก่ ยิ่งควรปล่อยวาง เพราะคนเราพอผ่านโลกมาเยอะจะเข้าใจว่า ไม่มีใครสมบูรณ์ ไม่มีใครพูดถูกใจเราทุกคำ และไม่ใช่ทุกอย่างต้องคิดลึก วิธีแก้ ฝึกปล่อย ฝึกเฉย ฝึกนิ่ง 1. เริ่มจากบอกตัวเองทุกเช้า ว่าวันนี้เราจะไม่เก็บทุกคำมาคิด 2. เวลามีใครพูดไม่เข้าหู ลองฝึกเฉยไว้ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องโต้ 3. ฝึกฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินลูก ไม่ตัดสินคนอื่น เพราะทุกคนมีเหตุผลของเขา 4. พอรู้สึกขุ่นใจ ให้หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ปล่อยไป 5. หาอะไรทำเพื่อเบี่ยงความคิด เช่น เดินเล่น ฟังเพลง ดูต้นไม้ ทำสวน 6. พูดกับตัวเองบ่อยๆ ว่าใจเราสำคัญที่สุด เราต้องดูแลมัน ไม่ใช่ทำร้ายมันเอง ใจที่ว่าง ไม่ใช่ใจว่างเปล่า แต่คือใจที่มีที่ว่างพอสำหรับความสุขจะเข้ามา คนที่รู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่แพ้ แต่คือคนที่ฉลาดพอจะเลือก ไม่แบกในสิ่งที่ไม่ควรแบก ข้อที่ 2 อยู่กับคนผิดเท่ากับหัวใจอ่อนแรง เคยไหม ตื่นเช้ามาแบบไม่อยากลืมตา เพราะรู้ว่าต้องอยู่กับคนเดิมๆ ที่พูดจาไม่ดี ทำลายพลังใจทุกวัน หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมคนแก่บางคนถึงเหนื่อยง่าย หมดแรง พูดน้อย ไม่อยากทำอะไรเลย ทั้งที่ร่างกายยังไหว คำตอบคือ หัวใจของเขาอ่อนแรง เพราะสภาพแวดล้อมมันบั่นทอน อยู่กับคนที่ชอบพูดลบ พูดบ่น ด่าแรง นินทาคนนั้นคนนี้ตลอดทั้งวัน อยู่กับคนที่ไม่ให้เกียรติเรา พูดเสียงดัง ใช้คำหยาบ พูดเหมือนเราด้อย ไม่มีค่า อยู่กับลูกหลานที่พูดเหมือนเราเป็นภาระ ตำหนิทุกอย่างที่เราทำ แบบนี้ใจใครจะไม่พัง บางคนไม่ได้ป่วยที่ร่างกายแต่ป่วยที่หัวใจ เพราะอยู่ผิดที่ อยู่กับคนผิด อยู่ในบ้านที่ไม่มีคำว่ารัก ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำว่า ขอบคุณ หรือเป็นห่วง มีแต่เสียงบ่น เสียงประชด เสียงตำหนิ คนสูงวัยหลายคน ทนอยู่ เพราะไม่อยากให้ใคร มองว่าเนรคุณ แม้จะรู้ว่าอยู่แล้วใจพังทุกวัน แต่ก็ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าไปไหน เพราะกลัวถูกครหาว่า ไม่รักลูก หรือเนรคุณครอบครัว ทั้งที่ความจริงคือ การอยู่กับใครสักคนแล้ว ใจเราแย่ลงทุกวัน มันไม่ใช่ความกตัญญู แต่มันคือการทำร้ายตัวเองแบบช้าๆ วิธีแก้ ถอยออกมาจากคนที่บั่นทอนใจ แม้จะเป็นคนในครอบครัว 1. ไม่ต้องตัดความสัมพันธ์ แต่ต้องตั้งระยะห่างทางใจ ไม่ต้องพูดทุกเรื่อง ไม่ต้องอยู่ใกล้ตลอดเวลา ถ้าเขาพูดแย่ ก็ถอยออกมาเงียบๆ 2. ถ้าคุยแล้วเขาไม่เปลี่ยน เราเปลี่ยนวิธีคิดแทน อย่าหวังให้คนอื่นเปลี่ยน ถ้าเขาไม่เห็นค่าคำพูดดีๆ เราก็หยุดพูด แต่หันมาให้ค่ากับใจตัวเองแทน 3. หาพื้นที่ใหม่ให้ใจได้พัก บางคนใจดีขึ้นมาก แค่ได้ออกไปวัด ไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกัน ไปทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ หรือแค่ได้คุยกับคนที่ฟังเราอย่างตั้งใจ 4. ถ้าจำเป็นจริงๆ ให้เลือกย้ายออก ไม่ใช่การหนี แต่คือการอยู่ในที่ที่ใจปลอดภัยมากกว่า การมีพื้นที่เงียบๆสำหรับตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือความจำเป็น คนแก่ไม่ได้ต้องการเงินเยอะหรอก แต่ต้องการใจที่สบายในแต่ละวัน และถ้ามีใครกำลังฟังอยู่แล้ว รู้ตัวว่าเคยพูดแย่กับพ่อแม่ ลองย้อนดูตัวเอง เพราะคำพูดของคุณอาจเป็นยาที่ดีที่สุด หรือเป็นยาพิษที่ทำร้ายหัวใจพ่อแม่ แบบไม่รู้ตัว ข้อที่ 3 ยึดอดีตแน่น เท่ากับใจไม่เดินหน้า สมัยก่อนฉันเคยทำงานเก่ง สมัยก่อนฉันเคยมีคนรักเยอะ สมัยก่อนลูกเคยรักเรากว่านี้ ประโยคแบบนี้ คนสูงวัยชอบพูด เพราะรู้สึกว่าอดีตมันสวยงาม แต่ปัญหาคือ ยิ่งพูดถึงอดีตบ่อยเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งจมอยู่กับสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้ว ยิ่งแก่ ยิ่งยึดอดีต ใจยิ่งแก่ตาม หลายคนไม่ยอมปล่อยอดีต เพราะคิดว่าอดีตคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต เลยเอาแต่เทียบทุกอย่างกับเมื่อก่อน ทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุข เพราะทุกอย่างมันไม่ดีเท่าอดีต ลูกหลานยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน ของกินเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อน คนสมัยนี้ไม่มีมารยาทเหมือนคนรุ่นเก่า แบบนี้ใจจะไปข้างหน้าได้ยังไง เพราะถ้ามองอะไรก็แพ้อดีตหมด สุดท้ายเราก็จะใช้ชีวิตแบบอยู่แต่ในความเสียดาย วิธีแก้ เอาอดีตไว้เป็นบทเรียน ไม่ใช่เตียงนอน 1. อดีตดีแค่ไหน มันก็กลับมาไม่ได้ ถ้ายังอยู่กับมัน ใจก็ไม่มีที่ว่างให้ความสุขในวันนี้ 2. ให้เล่าความหลังได้ แต่ต้องไม่เอามาเป็นข้ออ้าง เล่าให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นบทเรียน ไม่ใช่เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกว่าชีวิตมันเคยดีกว่านี้ 3. ฝึกถามตัวเองทุกเช้า วันนี้จะทำอะไรให้ใจเราดีขึ้น ไม่ต้องรอให้มีเงิน ไม่ต้องรอให้ใครรัก แค่กินข้าวอร่อย ฟังเพลงที่ชอบ ทำอะไรเล็กๆ ที่ทำให้ใจยิ้ม แบบนี้เรียกว่า อยู่กับปัจจุบัน ข้อที่ 4 ไม่มีเป้าหมาย เท่ากับใจหมดแรง หลังเกษียณ บางคนดูเหมือนจะได้พัก แต่ความจริงคือ หลายคนใจพัง เพราะไม่มีอะไรให้ทำ เมื่อก่อนตื่นเช้า เพราะต้องไปทำงาน พอเกษียณ ไม่มีงาน ไม่มีคนเรียก ไม่มีใครรอ ใจก็เริ่มว่าง และถ้ายังปล่อยให้ว่างแบบนั้นนานๆ มันจะไม่ใช่แค่เหงา แต่มันจะฟีบจนพัง ใจที่ไม่มีเป้าหมาย เหมือนเรือล่องลอยไม่มีทิศทาง ตื่นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็กินกินนอนนอน พอนอนเยอะก็เบื่อ เบื่อก็คิดมาก คิดมากก็หงุดหงิด บางคนเริ่มพูดว่า อยู่ไปก็ไม่มีใครต้องการแล้ว อันตรายมาก คนที่หมดไฟในวัยเกษียณ ไม่ได้เกิดจากร่างกายเสื่อม แต่เกิดจากใจที่ไม่มีจุดหมาย ไม่มีแรงจะตื่น ไม่มีแรงจะยิ้ม เพราะไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร วิธีแก้ หาเป้าหมายง่ายๆ ที่ทำให้ใจมีพลัง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเปลี่ยนโลก แค่มีเหตุผลดีๆ ให้ตัวเองตื่นเช้าก็พอ ตัวอย่างเป้าหมายเล็กๆ ที่มีพลัง ดูแลต้นไม้หน้าบ้าน ให้เขาโตไปพร้อมเรา อ่านหนังสือวันละหน้า ฝึกสมองไม่ให้หยุดนิ่ง เล่นกับหลานหรือลูกหมาแมว ให้ใจได้ขยับ หัดใช้มือถือ เล่นไลน์ ดู YouTube เรียนอะไรใหม่ๆ แชร์ประสบการณ์ชีวิตในกลุ่ม Facebook หรือกับเพื่อนบ้าน อย่าประมาทเป้าหมายเล็กๆ เพราะนั่นแหละคือเชื้อไฟที่จะทำให้ใจไม่หมดแรง คนที่อยู่ถึง 90 แบบใจยังแข็งแรง คือคนที่มีเหตุผลดีๆ ให้ตื่นทุกวัน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องให้ใครเห็น แค่ให้ใจเรารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าก็พอแล้ว ข้อที่ 5 ไม่รักตัวเองเท่ากับหัวใจไม่มีพลัง คนแก่จำนวนมากให้ทุกอย่างกับคนอื่น แต่กลับไม่เคยให้ใจตัวเองแม้แต่นิดเดียว ต่อลูกเล็ก ทุ่มทั้งแรงกาย แรงใจ โตมาก็ยังห่วง กลัวเขาลำบาก กลัวเขาคิดมาก เลยไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่เงียบ เหนื่อย และหมดพลังแบบไม่รู้ตัว คนที่ไม่รักตัวเอง คือคนที่ใจจะพังเงียบๆ บางคนตื่นเช้ามา ไม่ได้ยิ้มเลยสักวัน กินข้าวเพราะต้องกิน ไม่ใช่เพราะอยากกิน อยู่กับใครก็เกรงใจจนไม่มีพื้นที่ให้ใจตัวเอง ทำทุกอย่างให้ลูกหลาน แต่ลืมถามตัวเองว่าเรายังโอเคอยู่ไหม แบบนี้ หัวใจจะอยู่ได้ยังไง เพราะแม้แต่ตัวเรายังไม่เคยใส่ใจตัวเองเลย วิธีแก้ เริ่มรักตัวเองให้เป็น ตั้งแต่วันนี้ 1. ทำสิ่งเล็กๆ ที่ตัวเองชอบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นดูละคร ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ เดินตลาด อย่ารอให้ลูกหลานพาไป อย่ารอให้ใครอนุญาต ขอแค่เราอยากทำก็พอแล้ว 2. กล้าพูดว่าไม่ไหวเมื่อรู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เรื่องผิดที่จะบอกว่าขอพักก่อนนะ ไม่ต้องฝืนเพราะกลัวใครจะมองไม่ดี เพราะใจเรามีสิทธิ์จะพักและเราก็มีสิทธิ์จะปกป้องมัน 3. พูดกับตัวเองหน้ากระจกวันละ10 วินาที เรามีค่า เราไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เราไม่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ แค่ให้ใจได้ยินสิ่งดีๆจากเราบ้างมันก็เริ่มมีพลังขึ้นมาแล้ว 4. รักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัว แต่คือการเติมพลังให้หัวใจ เพื่อจะได้อยู่กับลูกหลานนานขึ้น แบบสดใสไม่ใช่แบบป่วยใจอยู่บนเตียง หัวใจอยู่ที่การเลือกใช้ชีวิต หัวใจคุณจะพังหรืออยู่ถึง 90 ไม่ได้อยู่ที่หมอไม่ได้อยู่ที่ยา แต่อยู่ที่ 5 พฤติกรรมที่คุณเลือกทุกวัน จะคิดมากหรือปล่อยวาง จะอยู่กับคนบั่นทอนหรืออยู่กับคนให้พลัง จะยึดอดีตหรือหาความสุขในปัจจุบัน จะใช้ชีวิตไร้เป้าหมายหรือใช้ใจนำทาง จะรักแต่คนอื่นหรือให้เวลากับใจตัวเองบ้าง ใครเริ่มเปลี่ยนวันนี้หัวใจจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น แม้อายุจะมากแล้วก็ตาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เราอยากให้คนวัยเกษียณทุกคนมีชีวิตที่ดีและสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า